สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดและนักพัฒนา EA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับ อินดี้ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆทำกำไรในทองคำได้ 300% ภายใน 1 ปีนะครับ นั่นก็คือ เจ้า Alligator Indicator นั่นเองนะครับ Alligator เนี่ยก็คือเจ้าจระเข้ของเรานั่นเองนะครับ ที่มาและความสำคัญของมันนะครับ เจ้าตัวนี้อินดี้ตัวนี้นะครับถูกพัฒนาจากคุณบิลวิลเลียมนะครับ ซึ่งคุณบิลเองเนี่ยก็เป็นนักพัฒนา indicator นะครับที่ มีความนิยมเป็นอย่างสูงหลายๆตัวนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้า Alligator นี่แหละครับ ด้วยความที่มันใช้ง่ายของมันนะครับ ส่วนใหญ่นักเทรดนะครับจะใช้อินดี้ตัวนี้นะครับในการวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดนะครับ ซึ่ง วิธีการคำนวณของมันก็จะละม้ายคล้ายคลึงกับ moving average เลยนะครับ เพียงแต่ว่า เขาจะตั้ง period นะครับ แล้วก็ตั้ง shift เนี่ยมีความแตกต่างกันในแต่ละเส้นนะครับ ซึ่งจากรูปที่ผมแสดงตรงนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย 3 เส้นนะครับ เจ้า alligator เนี่ย ตัวเส้นแรกนะครับก็จะเป็น ตัวจอนะครับ หรือว่ากรามนะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าตั้งค่าเดิมๆ มันก็คือการ ใช้ smoothed moving average นะครับใน period ที่ 13 นะครับ แล้วก็ตั้ง shift ไว้ที่ 8 นะครับ แล้วก็ ตัวเส้นสีแดงในรูปนะครับ ก็จะเป็น ตัว smoothed moving average period 8 นะครับ แล้วก็ตั้ง shift ไว้ที่ 5 ส่วน lip นะครับ หรือว่าตัวริมฝีปากของจระเข้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ โดยที่ มันก็คือ smoothed moving average ใน period ที่ 5 และตั้ง shift เอาไว้ที่ 3 นั่นเองนะครับ เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้นะครับ ผมได้ทำการ ลาก indicator moving average แล้วก็ตั้งค่า smoothed แล้วก็ตั้ง shift ตามรูปแบบของเจ้า alligator ก็พบว่ามันก็เหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ รูปร่างนี้นะครับ แล้วก็รูปบนจะเป็นตัว alligator นะครับ เปรียบเทียบชัดๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ดังนั้น การระบุเทรนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูงพอสมควรนะครับ วิธีการใช้นะครับ จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเทรนขาขึ้นนะครับ เส้นสีเขียวเนี่ย มันจะอยู่เหนือบน เส้นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนใช้เหมือนกับSMA หรือว่าEMA ทั่วไปปกติได้เลยนะครับ ถ้าเส้นเขียวมากอยู่ ขอโทษนะครับ ถ้าเส้นเขียวเนี่ยอยู่เหนือ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็หมายความว่าเป็นเทรนขาขึ้น แต่ถ้าเส้นสีเขียวอยู่ล่างเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะหมายความว่าเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับ โดย ถ้าเป็น sideway เนี่ยมันก็จะ อยู่ในแนวแกนนอนนะครับ ซึ่งมันจะพันกันไปพันกันมาแบบในรูปที่ผมโชว์เอาไว้นั่นเองนะครับ วิธีการเทรดเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เทรด แบบ uptrend หรือว่าเทรดแบบ sideway นะครับ ซึ่งถ้า เทรดแบบเทรนเนี่ยหลายๆ คนอาจจะเข้า enter buy นะครับที่ เมื่อเส้นสีเขียวนะครับมากกว่าเส้นสีน้ำเงิน และ จำเป็นจะต้องให้มีราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่เหนือเส้นเขียวแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้ง TP stop loss เอาตามความเหมาะสมของตลาดในแต่ละตลาดนั่นเองนะครับ แต่ในกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นการเทรดทองนะครับด้วย Alligator ซึ่งจะเป็นการเทรดตามแนวโน้มนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้เนื้อหาสาระความรู้นะครับ จากคอร์สเรียนพรีเมียมของเรานะครับ จะเป็นตัว ทฤษฎีนะครับในการวิเคราะห์วัฏจักรการหมุนเวียนของ volume ในตลาดนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่หลายเฟสด้วยกันนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ ว่าจะเป็น พวก Diamond Trend Analysis อะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่เมื่อ ตลาดนะครับกำลังเข้าสู่ระยะที่สะสม volume นะครับ นั่นหมายความว่า volume การซื้อเนี่ยมันกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ phase ของ accumulation phase นะครับ ไปจนถึง bullish phase ซึ่งเป็นระยะที่ เห็นแนวโน้มได้ชัดเจนมากๆนะครับ เราก็จะทำการ ป้อนคำสั่งให้ EA นะครับ รู้อีกทีนะครับว่า ถ้าตอนนี้เนี่ย LIB ของเรานะครับ หรือว่าเส้นสีเขียวของเราอยู่เหนือจอนะครับ หรือว่าเส้นสีน้ำเงินของเราเนี่ยให้ทำการเปิด Order Buy นะครับ เข้า Position Buy ได้เลยนะครับ โดยที่ ตั้ง TP เอาไว้ 750 จุดนั่นเองนะครับ โดยการเทรดในครั้งนี้นะครับ การวิเคราะห์เทรนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย จะวิเคราะห์เทรนใหญ่ด้วย ทฤษฎีวัฏจักรของตลาดนะครับ และเราจะวิเคราะห์เทรนย่อยนะครับ ด้วย indicator เจ้า Alligator ตัวนี้นี่แหละนะครับ เมื่อเทรนใหญ่นะครับเกิด เทรนในขาขึ้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ accumulation phase มาจนถึง bullish phase นะครับ เราก็จะ มาวิเคราะห์เทรนขา ขอโทษ เราก็จะมาวิเคราะห์เทรนเล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใน time frame 15 นาที ด้วยเจ้า Alligator Indicator นะครับ เมื่อ เกิดเทรนทั้ง 2 time frame อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ ให้เข้า order buy นะครับ โดยตั้งค่า TP เอาไว้ 750 จุดนะครับ แล้วก็ ให้ทำการเปิด grid นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะใช้ snowball technique นะครับ เป็นการเทรดนะครับ เข้าออเดอร์ที่ เปิดออเดอร์ไปเรื่อยๆ ตามทิศทางแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อราคาวิ่งอยู่เหนือเส้น ขอโทษนะครับ เมื่อราคาวิ่งอยู่เหนือ buy position ของเรา ไม้แรกนะครับ ห่างกัน 150 จุดนะครับ ให้เราเปิด เข้า buy อีก 1 ไม้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะชน TP ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับ หลังจากที่พิสูจน์กลยุทธ์ด้วยการ backtest มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าภายใน 1 ปีเนี่ยตั้งแต่ช่วงปี 2024 ไปจนถึงปี 2025 ช่วงต้นปี 2225 เนี่ย เราสามารถทำกำไร ได้มากถึง 329% นะครับ โดยที่มีดอดาว 63.12%นั่นเองนะครับ ก็เป็นเทคนิคกลยุทธ์ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับการเทรดของเพื่อนๆได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจเขียน EA นะครับ เดี๋ยว ติดตาม ใน part ต่อไปนะครับ ซึ่ง วิธีการเขียน EA ตรงนี้ผมจะหยิบยกตัวอย่าง logic หลักๆนะครับ ที่ ใช้เจ้า Alligator เนี่ย เข้ามาในการเทรดนั่นเอง แต่ส่วนตัว วัฏจักรของการหมุนเวียนในตลาดเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนต่อนะครับ กันในคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ เอาละเดี๋ยว fxDreema เขียนยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดู วิธีการเขียน EA กันนะครับ หลักๆตรงนี้เนี่ยวิธีการเขียนผมจะแบ่งออกเป็นอยู่2 area หลักๆนะครับ area แรกนะครับก็จะเป็น area ของการ enter buy นะครับในไม้แรก แล้วก็ area ที่2เนี่ยจะเป็นของ grid snowball นะครับ ก็ หลักๆจะมี 2 อันนี้ แต่ ไอตรงช่วงของ ก้อนที่เอาไว้วิเคราะห์แนวโน้มใน time frame ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ในวัฏฏะของการไหลของราคานะครับ ในตลาดต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาอยู่ในคอร์สพรีเมียมนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปเรียนได้นะครับ ก็จะมี EA แจกนะครับ แล้วก็มี Tick Data แจก มีกลุ่ม Community สำหรับการตอบแล้วก็ถาม สำหรับนักเรียนทุกท่านนะครับ วิธีอย่างแรกนะครับในการที่เราจะ เข้าตรงนี้นะครับ ผมจะมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับว่า strategy ตรงนี้เนี่ย จะให้ เจ้า Alligator ทำงานบน time frame ไหนนะครับ ดังนั้นผมจะใช้ enum time frame ในตรง data type ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า tf alligator นะครับ เลือกใน period M15 นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะ กำหนด candle ID นะครับ ว่าจะให้ทำงาน candle ID ไหนนะครับ ผมกำหนดไว้ที่ 1 นะครับ แล้วก็จะมีตัว lot size นะครับ ตัว TP แล้วก็ตัว grid size นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปเอาไปไม้ค่าได้นะครับ จะเป็น 150 ก็ได้หรือ 250 ก็ได้นะครับ อันนี้ตามสะดวกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้บล็อก no trade ตรงนี้นะครับบล็อก no trade ตรงนี้ก็ บอก EA ว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่มีไม้ buy นะครับ แล้วก็ถ้าตลาดณตอนนี้เป็นช่วงของ accumulation phase หรือว่าจะเป็นช่วงของ bullish phase นะครับ เชื่อมกันด้วยบล็อก or นะครับ ให้เราทำการเช็คนะครับ lip jaw ตรงนี้นะครับ ถ้า lip นะครับ ค่า lip นะครับ มากกว่าค่าจอนะครับ หรือ เส้นสีเขียวนะครับ มากกว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ บน time frame ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ก็คือคลิกขวา 1 ทีบน time frame ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ constant tf alligator ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก candle ID นะครับ จะเป็น candle ID ที่ 1 นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ค่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดอัปเดต ให้ EA นะครับทำการเข้า buy ไป 1 ไม้นะครับทำการเข้า buy ไป 1 ไม้นะครับ เมื่อเกิด buy แล้วนะครับ เราจะใช้บล็อก if trade นะครับ คือ เราจะป้อนให้ EA บอกว่า ถ้าตอนนี้เนี่ยมีไม้ buy เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันอยู่ในช่วงของ accumulation phase หรือ bullish phase นะครับ เชื่อมด้วย or เหมือนเดิมนะครับ แล้วระยะห่างเนี่ยตั้งแต่ open price นะครับ มาจนถึงราคาปัจจุบันนะครับ ด้วยระยะทาง 250 หรือว่า 150 จุดนะครับ ให้ทำการเข้า buy เข้าไปอีก 1 ไม้นะครับ แล้วก็จะวน loop ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะชน TP ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และให้มันหมดเทรนไปนะครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ส่วน pip away from open price นะครับ สามารถเลือกดูในช่อง หมวดหมู่ของ loop for trade and order ตรงนี้ได้นะครับ เอาไปเลือกดู และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจว่า เอ๊ะ แล้วแต่ละบล็อกมีการทำงานยังไง เรามีคอร์สฟรีอยู่นะครับ มีคอร์สฟรี สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับ ในเว็บไซต์ eaforexcenter.com ของเราได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเรียนแล้วยังไม่จุใจนะครับ เรามีหนังสือนะครับ หนังสือคู่มือการสอน การเขียน EA นะครับด้วย fxDreema เล่มที่ 1 และเล่มที่ 2 สามารถไปซื้อหามาอ่านได้แล้วนะครับ วันนี้ใน MEB Market นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอจบลงนะครับ แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ